ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว Health Secret by DR.ORAWANค่ะ วันนี้คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมาให้คำแนะนำกับเรานะคะว่าเราจะต้องมีการปรับ mindset ของเราอย่างไร ให้อยู่กับโควิด -19 ได้รอดและปลอดภัยไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบ Health Secret by DR.ORAWANอีกนะคะ วันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่อง top hit เกี่ยวกับโควิดเช่นเดิม เราเห็นแล้วนะคะว่าโควิดเนี่ยน่าจะอยู่กับเราไปอีกนานเลยนะคะ เพราะว่ามันเปลี่ยน กลายพันธุ์ แล้วก็ ยังมียอดผู้ติดเชื้อเนี่ยทั่วโลกเนี่ยยังเพิ่มไม่หยุด แล้วก็มีทั้งผู้เสียชีวิตด้วย คราวนี้การที่เราจะต้องรับมือกับเขาไปอีกนาน คือเดิมพวกเราก็ทำใจใช่ไหม อดทนอีกสัก6เดือนคงจะจบ ปีหนึ่งคงจะจบ นี่มันจะเข้า3ปีแล้วนะคะ หมอคิดว่ามันในเมื่อเรารู้ว่ามันต้องไปอีกยาวเนี่ย เราก็ต้องมาตั้ง mindset กันใหม่แล้วค่ะ ว่าเราจะอยู่กับโควิดอย่างยาวๆเนี่ย โดยที่เรามี สุขภาพจิตที่ดี แล้วก็ยังมีการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย ให้การงานของเรายังเจริญเติบโตได้ การเรียนของเด็กๆยังผ่านไปได้ด้วยดี เราจะทำอย่างไรกันนะคะ หมอว่า mindset ต้องเปลี่ยนแล้วว่ายอมรับเขาค่ะ ว่ายังไงก็ตาม เขาจะอยู่กับเราไปอีกนาน ทีนี้เราก็ต้องอยู่แบบรู้จัก ไม่ประมาท มีสตินะคะ ป้องกันตัวเอง พร้อมๆกันรู้ว่าเขาจะอยู่กับเราอีกนาน เราก็ต้องฟื้นสุขภาพของเราค่ะนะคะ ออกกำลังกาย ทานอาหารให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ ลดละเลิกสิ่งที่ไม่ควรนะคะ เราใช้ชีวิต ให้มีประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ ทางอาหารการกิน การออกกำลังกาย การคิดบวกเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็สิ่งที่ไม่ประมาทเลยก็คือการเว้นระยะห่าง คือเราก็ต้องเข้าสังคม แต่ว่าเราก็เลือกอาจจะต้องแบบ อย่างถ้าจะมีคลาสเรียนอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องเป็นคลาสที่กว้างๆค่ะ มีคนเรียนน้อยๆนะคะ ต้องจัดใหม่หมด แล้วก็เน้นออนไลน์ การประกอบวิชาชีพต่างๆ ก็เน้นเรื่องออนไลน์ให้พบปะน้อย แต่ก็ยังมีการพบปะกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นซูมออนไลน์การเรียนก็เหมือนกัน ห้องเรียนเราคงต้องจัดให้กว้างขวางขึ้น แล้วเน้น Open Air มากขึ้นนะคะ ทุกๆอย่างเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนหมด ไปจนถึง การใช้ชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ จะต้องมีหน้ากากแล้วหน้ากากจะต้อง cover หมด แทนที่จะต้องใส่ 2-3 อันเนี่ย เอาหน้ากากที่ปัจจุบันก็มีการทำโค้ดที่จะปล่อย ประจุออกมาฆ่าเชื้อได้ด้วยนะคะ ไปจนถึงมีสายห้อยที่มันเป็นนวัตกรรมปล่อยประจุเครื่องฟอกอากาศ ซึ่งปัจจุบันก็ผลิตรุ่นใหม่ๆก็จะมีปล่อยประจุลบเพื่อมาฆ่าเชื้อ ได้ถึงขนาด 0.01 ไมครอน ในขณะที่ไวรัสมันแค่ 0.1 ไมครอน เหล่านี้ก็จะมา เป็น new normal เป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่ ซึ่ง ในยุคของโควิดนี้ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกมาก เราก็คงจะได้ช่วยกันรักโลก รักธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำงานให้สนุกขึ้นค่ะ คือเดิมเนี่ยรู้สึกเหมือนกับ ถ้าเรายอมรับอะค่ะ ใจเราจะเปิดกว้างแล้วก็ทำงานได้ดีกว่าเดิม โดยเราคิดว่าแค่ช่วงสั้นๆเราอดทน อดทน ใช้คำว่าอดทน มันทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่ไม่สนุก ถ้าเรารู้ว่าเรายอมรับมาแล้ว แล้วเราไปด้วยกัน ทำแบบป้องกันนะคะ มีแมส มีเจล มีอะไร แล้วใช้วิธี New Normal ใหม่ แล้วปรับตัวค่ะ ถ้าเราปรับตัวได้เนี่ย เราก็จะอยู่กับเขาได้ แล้วก็ในที่สุดเนี่ย เมื่อมีการค้นคิดยาและวัคซีนใหม่ๆเนี่ย ถึงจะเป็นวันที่เรา ได้ชนะเด็ดขาดกับโควิด-19 นะคะ ค่ะ ขอเป็นกำลังใจกับทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
กลับมาติดตาม Health Secret by Dr.ORAWAN ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ในช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ